꽃을 선물로 줘요.
เนี่ย คือเนื่องจากว่าอากาศเมืองไทยร้อน การพรมน้ำจะทำให้ความรู้สึกแล้วก็มันจะเย็นขึ้นครับ
태국이 여름 나라잖아요. 더운 나라예요. 그렇기 때문에 물을 뿌려줌으로써 시원함을 주는
เน่ เพราะฉะนั้นสาวๆกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่คุณฟังไว้เลยนะ
ค่ะ
คุณจะเป็นกลุ่มแรกที่ผู้ชายคนนี้สาดน้ำให้นะ คุณจะเป็นกลุ่มแรกที่ผู้ชายคนนี้สาดน้ำให้นะฮะ
ถูกต้องค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นพรีสงกรานต์กับ Hyun Bin กันเลยค่ะ ข้างหน้าดิฉัน
ขออนุญาตหลบนิดนึงให้พี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ลมมันพัดมาทางนี้
Hyun Bin ฝั่งนี้หน่อยนึงครับ
Hyun Bin ด้านนี้นิดนึงนะคะและเดี๋ยวเขาจะมอบพวงมาลัยให้ด้วยเตรียมรับดีๆนะคะ
แล้วนะครับเอาละงั้น Hyun Bin ครับ
ค่ะ
การมอบพวงมาลัยครับพี่โอปอลหน่อย
ค่ะ การมอบพวงมาลัยเนี่ยดอกมะลิเป็นดอกที่คนไทยใช้ในการไหว้กราบไหว้ทักทายกันมาตลอดนะคะ
말리라는 꽃인데요. 되게 뜻이 좋은 꽃이에요.
เนี่ย